สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาย่างไก่กันนะคะ อันดับแรกเราก็จะมาล้างไก่กันก่อนนะคะ พอเราล้างไก่เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำไก่มาผ่าตรงกลางเลยค่ะ ที่เราต้องผ่าไก่นะคะ เพื่อที่จะให้ไก่เขาสุกทั่วถึงค่ะ ถึงข้างในเนื้อเลยค่ะ เขาจะสุกเร็วค่ะ เราจะผ่าให้หมดทุกน่องเลยนะคะ ผ่าแบบไหนก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความถนัดเลยค่ะ ส่วนแจงก็จะผ่าแบบนี้นะคะ เราผ่าเสร็จเราก็นำมาล้างน้ำ พอเราล้างเสร็จเราก็จะนำมาหมักกันเลยนะคะ รสดี เกลือ ใส่ไปเลย พริกไทย ชูรสค่ะ แล้วเราก็ขยำเลยค่ะ ขยำให้ทั่วเลยนะคะ แล้วเราก็นำไปหมักทิ้งไว้สักสิบห้านาทีนะคะ ระหว่างเราหมักไก่ทิ้งไว้เราก็มาผ่าฟืนค่ะ เพื่อที่จะก่อไฟ เราจะผ่าฟืนใส่ไปก่อน แล้วเราก็ค่อยใส่ถ่านลงไปทีหลัง ก่อไฟติดแล้วเราก็นำไก่มาย่างเลย ระหว่างที่เรานำไก่มาย่าง ก็มีซูโม่มาให้กำลังใจอยู่ข้างๆ
กินไหม มาจะมามาเออ สิบสองไงหนึ่งแล้วก็สอง
ไก่ย่างหอมๆเลยจ้า
ปลาทู เจอรู
ย่างไปเรื่อยๆเลยนะคะ
มู
จนสุกเลย
สามลู อันนี้ รออูลู ทออูทู มอมออามาปออูปูนออานา
ใกล้จะสุกแล้ว หอมน่าทานมากเลยค่ะ เราก็จะนำไปทานกับข้าวกันนะคะ มาทานด้วยกันค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป